มาโบไม่อยากกินข้าว
อยากกินขี้
กินขี้กูไหม มันต้องคู่กัน
มึงอะไรอ่ะสิ่งมหัศจรรย์น่ะ
ไม่มีอันนี้ไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้คลุกกับข้าวสามารถอยู่ได้แล้ว
โอ้โหหมูกรอบวันนี้แม่เป็นคนที่เด่นเรื่องหมูกรอบมากเพราะว่าแก
ทำเป็นแล้วไง
ที่สุดแกใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการทอด
คือหนังมันต้องเป็นอย่างนี้
ฮะ
มาม่าทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
สวัสดีทุกคนเช้านี้มาแล้ว 7:15 รายการเช้านี้ถ่ายตอนเช้าแต่ลงตอนเย็นเฮ้ย บอกตรงๆว่าตอนนี้ก็คือกลิ่นหอมมากทำไมบ้านเรามืดขนาดนี้ บ้านเรามืดมากค่ะ มืดไปหมดเลยอะเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อุ้ยหมารู้แล้วว่าเรามา ลูกไว้หอมนะคุณ
ไม่บิวต้องออกมา
แม่บอกปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้เพราะว่านี่โอ้โห ข้าวหมูแดง ใช่ก็หอม Oh my god oh my god oh my god oh my god ทุกคนมีไข่แบบ refill ด้วยอะถ้ามีข้าวหมูแดงต้องมีน้ำจิ้มซีอิ๊วดำนี่อร่อยมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมึงโลดพังเล็กหยุดหยุดหยุด ลูกคุณแม่ลูกคุณแม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีหมูแดงดู โอ้โหสุดยอดของไซบีเรียนก็ไปดูที่ใครมาวะ โอ้เสียงเดินแบบนี้ใครวะอ้วนมาแล้วอ้วนน้อยของเรามาแล้วดูซิว่าหมาเราจะดีใจไหมเวลาเธอมาหรือว่าจะวิ่งหนี
ครั้งแรกกูแนะนำให้มึงอัดตี 5มึงอัดเช้ากว่านี้ก็ได้นะ
<laughs> โอ้น้องหมามาแล้วหมูแลกนี่คือหมูแลกนี่คือหมูกล้วย
อ้วนน้องจู
หมูแลกอุ้ยหมูแลกไถตูด โอ้ รายการเช้านี้เราถ่ายกันแบบสมจริงมากเพราะว่าเช้าคือเช้าถ่ายคือถ่ายกินข้าวก็เถอะตื่นเช้าจริงไม่ใช่ตัวแสดงแทนนะ
โอ้โหนี่มันบักแตงโม
ใครจะมาไม่มาดิฉันไม่ชวนแล้วค่ะ
อ่ะแล้วมึงพูดอย่างนี้มึงต่อยกับกูเปล่า
หมายถึงกูปะ
กูคุยกับไข่เป็ด
อ๋อ
ไม่ว่ามันจะเรียนอะไรหรือชีวิตมันต้องดำเนินยังไง วันนี้ต้องถ่ายงานเช้า มันยังไม่อยากเอากลับบ้านละครับ คิดดูแหละครับ
แม่ไปนั่งสวีกันอยู่ตรงเซ็นทรัลเวิลด์
อย่าใช้คำว่าสวีทค่ะ อย่าใช้คำว่าสวีท
อย่า
ให้ใช้คำว่าพอดรัก
ขอบอนดี้เจลลี่ในตู้เย็นหน่อยก่อนกินข้าว
ระหว่างมึงย้ายตู้เย็นไปที่อื่นหรือว่ามึงจะย้ายที่นั่งกู
โบให้มึงเลือกสองอย่างเหมือนกันระหว่างหยิบกับหยิบ
โอ้มีให้เลือกเยอะเลยนะพูดจาอย่างนี้โบรู้สึกว่าไม่น่ารักอะค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมึงโดนตบสั่งสอนแล้วค่ะอุ้ยบอนดี้เจลลี่ของคุณแม่กินไหมอ่ะคนละซองคนละเส้น
ขอกินไอ้คุมหิวอยู่นานได้ปะ
คุมหิวอะไรตอนเช้าโบ
โอ้ ไม่ต้องเลย
บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเรากินตลอดเลยจริงๆหรอมันคือเรื่องจริงค่ะเพื่อนๆจริงๆนี่คือเจลลี่ผิวๆคอลลาเจน
ที่ทุกคนสงสัยทุกคนสงสัยผิดแล้วค่ะ ต้องบอกก่อนว่าตื่นมาเนี่ยอีเจลลี่นี้ถ้าจะ
เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าตื่นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็อยู่ในปากเราแล้วค่ะ
สกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูแลตามปกติแล้วนี่คือหน้าของคนที่นอนดึก
อ้าเปรี้ยว
แปรงฟันเสร็จแล้วมากินไง
เออ
เนี่ยดู
เฮ้ยนี่คือหน้าของคนนอนดึกเหรอ
โบไม่ได้แต่งหน้าใช่ปะ
อันนี้ไม่ทาครีมด้วยกูล้างหน้าแล้วกูมาเลย
หน้ามึงใสมากอะมึงลองเอาแก้วมาวัดดิ
จริงปะ
หน้ามึงใสแบบ
นี่ไม่ได้กินเลยนะ
วิตามินซีอะทุกคนอย่ากินตอนท้องว่างนะเดี๋ยวมันกัดกระเพาะให้ไปกินตอนแบบ
ตอนกัดวิตามินซีหน้าตอนกัดเป็นยังไง
อย่ากัดเด็ดขาดเพราะงั้นกระเพาะของเราจะหน้าเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวพูดให้ฟังว่าทำไม energy มาตอนเช้ารู้ป่ะเหมือนเราจะพยายามทำให้ตัวเองอะไม่ง่วงเว้ยอะตอนบ่ายหรืออะตอนแบบ10
เอ็นเสียว
โมงอะมันจะเริ่มง่วงเว้ย
กูว่ามึงคิดไปเอง
จริง
อ่ะตอน10 โมงกูอาจจะกระโดดขึ้นมาอยู่บนเพดานก็ได้ใครจะรู้ตื่นเช้าไปไม่อยากกินข้าวนะ
มาโบไม่อยากกินข้าว
อยากกินขี้
กินขี้กูไหม
1 2 3ไปทางขวาก่อนนะ
อาจจะเดินไป
5 4 3 2
อะไร
ออกกำลังกายตอนเช้าไง5 4 3 2 Dancing with my phone
โอ้ยเพลง
5 4 3 2 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4
ไม่ใช่2 2 3 4 5 6
ทำอย่างนี้ด้วย 1
ทำไมเขาต้องเต้น2 2 3 4อ่ะอุ้ยทำไมสวยขึ้นอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ โอ้กินเถอะ
โอ้โหทุกคนนี่คือน้ำ
เนี่ย
โอ้โห
อันนี้ไม่ได้ใส่แป้งนะ
สักทีตื่นยังวะ
EP นี้เนี่ยทุกคนเราอะเคยทำแล้วรู้ป่ะ
ได้
เคยทำเหรอวะ
เคยทำแล้วโอ้โหโบแค่นี้ลืม
เออ
แค่200 EP ไม่จะบอกว่าอยากแบบปฏิรูปวงการแฟรนไชส์อะเคยเห็นชายสี่มีเกี๊ยวป่ะเคยเห็นนู่นนี่นั่นป่ะ
เออ
เราคิดว่าเฮ้ยน่าทำเป็นแบบแฟรนไชส์เหมือนกันนะแต่ตอนนี้ถ้าคิดเร็วๆอะยังคิดไม่ออกแต่ว่าอยากทำจะได้เป็นแบบเหมือนการหารายได้ให้กับเพื่อนๆด้วยไงทำของแบบดีอร่อยพรีเมียมนิดนึงแต่ราคาจับถึงได้อะ
อ๋อ
โอ้ยจริงจริงอันนี้
เข้าใจความหมายป่ะ
อ๋อมึงเคยบอกกูว่าเปิดร้านอาหารตายแน่อัน
เห็นด้วย
ใช่อันนี้เปิดแฟรนไช
นี้ อ๋ออันนี้น่าสนใจ
ส์ก็ได้แบบว่าเอ้ยถ้าใครเห็นด้วยก็คอมเมนต์มาคิดว่าเพื่อนๆจะได้มีรายได้ด้วยไงแล้วเราก็ขายวัตถุดิบไง
อ๋อ
ไม่ดีนะ ไข่เป็ดมัน
อยู่กับโบ
บ้าบอเวอร์
โอ้ยมีไข่ยางตะตุ่มด้วยรสชาตินี้มันหา
คือมันเช้าไปที่จะกินเลยแบบเนี้ย
ไม่มีใครชมหมูม้าเลยมันฉ่ำขนาดไหน
ดูตั้งชื่อนะแฟรนไชส์นี้ใครอยากได้ข้าวหมูแดงแฟรนไชส์ยกมือขึ้นคือที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ทุกคนมันก็ดีแล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่าทุกคนอยากกินฝีมือข้าวแม่เราแล้วก็รู้สึกว่าถ้าทำเป็นแฟรนไชส์เพื่อนๆจะได้แบบบางคนเอาไปขายได้มีรายได้ด้วยเนาะคือมันอร่อยจนไม่อยากแบบให้สูตรเนี้ยมันหายไปในโลกไปไง เข้าใจปะแม่งอร่อยชิบหายเลยอะ
จริงอร่อยไหมอ่ะ
เอาพูดตรงนะไม่ได้อวยนะทุกคนแต่ตั้งแต่กินมาแม่งอร่อยที่สุดในชีวิตแล้วอันเนี้ย
ไม่อันนี้คือหมูแดงของจริงนะ
ไม่แล้วแม่ถ้าทำอ่ะก็น่าจะเจ๊งใครมาร่วมธุรกิจกับเราก็น่าจะกำไรไม่เยอะ
เดี๋ยวโบใส่ หมูแดงเนี่ยเราต้องหมักน้ำผึ้งนะมันจะหอม
อ่ะเดี๋ยว อ่ะบิวขอจิ้มให้ดูนะ
แต่เผอิญมาลืม
หมูแกดูดิ
ไม่แล้วหมูที่ไม่หั่นก็ต้องเอามาโชว์เนาะ
เอาโชว์ด้วย
หมูหมักน้ำจิ้มอ่ะทุกคนแล้วแบบมันเยอะมากอ่ะ
ดูดิ
โบรับไม่ได้โบพูดเลย
บ้าบอไปแล้วอ่ะ
แล้วเราทำแบบเนี้ยเจด้วย
ทำเป็นแบบเจด้วยไงวีแกนทำเป็นแบบสมัยใหม่ไง
คือรับไม่ได้อะ
เขาเรียกว่าปฏิรูปให้เข้ากับยุคสมัย
ผมไม่ได้กินข้าวหมูแดงมานานแล้วนะ
แต่ปกติไม่ได้นี่นะเคยกินแล้วหมูมันแห้ง
รู้ป่ะบูชอบกินกับซีอิ๊วดำมากเลย
มันขาดอะไรรู้ป่ะมันขาด
โอ้ยอะไรอ่ะ
กุนเชียงแต่เราไม่กิน
อันนี้อะไรอ่ะ
พริกใส่แล้วมันโคตรอร่อย
เอาไปทำอะไรมา
เอาไปปรุงมามันต้องคู่กับ
มึงอะไรอ่ะสิ่งมหัศจรรย์น่ะ
ไม่มีอันนี้ไม่ได้เลย
เฮ้ยอันนี้คลุกกับข้าวสามารถอยู่ได้แล้ว
วันนี้อยากกินมากคือสะใจอ่ะ
บิวบ่นมาตั้งหลายวันแล้วอะ
ข้อเสียของอาหารของแม่คืออะไรวะทุกอย่างไม่มีจุดเด่นทุกอย่างแย่งกันหมดแม้กระทั่งอีน้ำเนี่ยก็แย่งกันอร่อยอ่ะกำลังทึ่งกับอีนี่อยู่มันคืออะไร
อร่อย
มันคืออะไร
กินน้ำตุ้มน้ำกระตุ้มน้ำจิ้มน้ำกระตุ้มน้ำตุ้มน้ำกระตุ้มน้ำจิ้ม
จิ้ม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 จุ่มแล้วก็จิ้ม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 จุ่มจิ้มจิ้มใครในที่นี้เคยเจอ UFO ยกมือขึ้น
เคยเจอเหรอ
เพื่อนๆในคอมเมนต์ กูคุยกับเพื่อนๆเราไม่เคยเจอหรอก
อ่ะ <laughs>
ใส่พริกชีด้วยดิเนี่ย
พริกชี
กูรอสวัสดีตอนจบรายการพอ
กูว่าไม่น่ามีแล้วคลิปเนี้ยมนุษย์ต่างดาวอะ อร่อย
ข้าวหมูแดงเจ้าโบราณที่อยู่มาแล้ว100 ปีอ่ะ
รสชาติมันเป็นรสมืออะโอ้โหหมูกรอบวันนี้แม่เป็นคนที่เด่นเรื่องหมูกรอบมากเพราะว่าแก
ทำเป็นแล้วไง
ที่สุดแกใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการทอด
คือหนังต้องเป็นอย่างเงี้ย
แล้วเอาไปอบนะ ไล่ข้าวได้
รสชาติแม่งแบบ
ภูมิใจตัวเองฮะ
อยากไม่เคยเป็นเลยนะ
หวานเค็มนำ
ทำไม่เป็นอ่ะ
ไม่เคยทำไม่เป็นแล้ว
งามมาก
มาทำอะไรไม่เป็นเลยแล้วมาเริ่มสนใจตอนที่ลูกพาไปกินข้าวแล้วก็จำใช้รักจำเอา ไปกินร้านไหนก็รักจำเอาจำเสร็จแล้วเราผสมผสานเอา
ไม่หรอกคนที่เขาทำอาหารเป็นอะเวลากินเข้าไปเขาจะรู้เลยนะว่าใส่อะไรบ้าง
ใช่
กูไม่รู้
รู้เลย
อย่างเงี้ยโบก็รู้ว่าใส่น้ำผึ้ง
ใช่โอ้โหอร่อย
อืม
หมูแดงนะถ้าใส่น้ำผึ้งแล้วมันจะเงาแล้วมันจะหอม
อ่ะบุ๊กใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเราเริ่มได้คุยกันแล้วแป๊บนึงกินข้าวด้วยกันก่อน อ่ะจะบอกว่ามาที่เรื่องของ UFO มนุษย์ต่างดาวจริงๆเนี่ยจักรวาลโลกของเราใบเนี้ยกาแล็กซี่เนี่ย เวลากาแล็ก ก็เป็นส่วนหนึ่งในจักรวาลนะ
อันนั้นกูไม่เถียง
ไปกดไลค์กด Subscribe ได้นะคนเริ่มทยอยลงคลิปแล้วนะเวลากาแล็กซี่แต่งหน้า beauty lifestyle ความสวยความงามจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกาแล็กซี่ของเราอ่ะมันไม่ได้มีแค่โลกแค่ดวงเดียวอ่ะจักรวาลมีอะไรบ้าง
ดวงดาว
มีดาวอะไรบ้าง
ระบบสุริยะจักรวาล
ระบบสุริยะมีอะไรบ้าง
ดวงอาทิตย์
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 ดวงจันทร์
ดวงจันทร์
ดาวเนปจูนไม่เล่นนี่เล่นเกมกันดาวเนปจูน
ดาวอังคาร
ดาวอังคาร
พลูโต
ดาวเสาร์
พฤหัส
ดาวศุกร์
โลก
จะหมดแล้วพลูโตไม่นับว่าเป็นดาวแล้วนะมันออกจากดวงสุริยะจักรวาลมาแล้วเพราะมันเล็กเกินไป
ใช่ รู้ป่ะ
<laughs>
ว่า
เรียนมา
ใหญ่สุดไกลสุดคือพลูโตใช่ป่ะ
ใช่
ใหญ่สุดคือดาวพฤหัส
คนเอา คือคนน่ะก็เก่งเนาะ
มึงรู้ป่ะว่าตอนที่กูเรียนกูชอบเรื่องนี้มากเลยดาราศาสตร์
คือคนน่ะเก่งมากเลยนะตรงไหนรู้ป่ะ
ดาราศาสตร์คือศาสตร์ที่เรียนเกี่ยวกับดารา
ใช่ดาราพวกแบบบอกณัฐวุฒิอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าอะไรนักสำรวจอ่ะเขาเอากล้องอ่ะเขาบินยานมั้งยานนะน่าจะเป็นยานอ่ะบินไปที่ดาวพลูโตอ่ะโอ้โหดาวพลูโตแบบ
ฮะเขาเอา คนที่เป็นคนเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่เอายานไปสำรวจไม่มีคนดิไกลมากเลยนะ
มันไม่สามารถคนไม่สามารถไปได้นะ
ก็ใช่ไง
ไกลมาก
ไม่เขาเอายานไปสำรวจเลยเหรอ
ใช่เอากล้องไปสำรวจอะดาว
ไม่รู้เหมือนกัน
มึงเขายังไปเขาไปได้แค่ดาวอังคารนะครับเขาจะไปดาวพลูโตได้ไง
พลูโต มึงอยากดูไหม
อยาก เขาไปได้แค่ดาวอังคารไม่ใช่เหรอหรือเขาไปได้ทุกดาวแล้วอะหรือว่าแค่ดาวอังคารที่อยู่ได้อันนี้ผมมาแค่อยากหาข้อเท็จจริงเฉยๆแล้วผมไปไอ้ปักปั๊มคุณตรงไหนอะครับไม่เชื่อ
เขาไม่ได้ ไป
แล้วเขาไปยังไง
ใช้คนไปเขาใช้กล้องแล้วก็ยานไปสำรวจนะคะ
ก็แค่นั้นแหละก็นึกว่าคนไปถึงดาวพลูโตมันไปไม่ได้
คุณธนินก็พูดอยู่อะค่ะว่าใช้ยานค่ะ
ฮะ
ไปยังคือยังไง
เขาบอกว่าดาวพลูโตเนี่ยเป็นดาวที่เหงาที่สุดเลยเหมือนมันเหงาไปแล้วสงสารว่ะ เหมือนหลังๆเขาว่าความเหงาเหมือนดาวพลูโตอะ กูสงสารมันว่ามึงกูจะร้องไห้
ขอกระดาษด้วยหน่อย
ดาวเหงา
เร็วๆไม่งั้นตบใส่นะ
ดาวพลูโตเป็นน้ำแข็งเลยแบบเย็นมากอะ
โอ้มันไกลมากใช่ไหมแสงอาทิตย์มันไม่ไปถึงเหรอ
ใช่แสงอาทิตย์คือดาวพลูโตเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมันมีแต่ความมืดเพราะว่าแสงอาทิตย์มันส่องไปไม่ถึงอะ
อืม
นี่ไงเนี่ยดาวพลูโตจะเป็นอย่างนี้
อ๋อก็เป็นกล้องไงนึกว่าเอายานไปลงที่นู่นมันไม่ใช่
นี่จะเป็น ใช่ไงก็เป็นกล้องก็จะพูดว่ากล้อง
มึงบอกยานไปเอาหลักฐานมาเดี๋ยวกูจะฟ้องมัน
เนี่ยดูดิดูดิอ่ะเขาเข้าไปข้างในได้ก็ต้องใส่ยานปะ ยานกล้องอะ
อืมอืมอืม
ยานที่มีกล้องอะ
น่าจะเป็น
เออ
พูดมากไอ้เหี้ยตลก
ใครมีความรู้
นักดาราศาสตร์มันขำพวกเราแล้วแหละเอาจริง
อ้าวแล้วมึงคิดว่าเขาเอาอะไรไปสำรวจในนั้นน่ะ
แล้วเหมือนชาวบ้านที่แบบ
อ่ะ
ชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองชาวบ้านสาม
อ่ะนี่
แคนนอน R5
อ่า
อาห้าบ้ามึงดิ ก็ต้องเป็นยานที่มีกล้องปะ
เหรอจำลองขึ้นมาป่ะ
คนไปไม่ได้อยู่แล้วคนไปไม่ได้อุ้ยดูดิมันเหงาอ่ะเหงามากเลยดาวพลูโตของเราอ่ะ
ไปอยู่เป็นเพื่อนมันเลย
อุ้ยอยากให้มีคนแต่งเพลงความเหงาเหมือนดาวพลูโตอ่ะอุ้ยดาวพลูโตหลุดวงโคจรไปแล้วอ่ะ
แสดงว่าพระอาทิตย์นี่มันในนี่มากเลยนะ
ไม่แต่แจ้วเชื่อว่าดาวพลูโตก็ยังมีสิ่งมีชีวิตเว้ยแต่ว่าต้องเป็นสิ่งมีชีวิตแบบสปีชีส์ที่แบบอ่ะมึงรู้ได้ไงว่ามันไม่มีต้องแบบอะไรที่แบบทนความเย็นได้อะ
มึงรู้ป่าวว่าเขาบอกมนุษย์ต่างดาว
มึงอย่าตบกูตบเอง ยุง
มนุษย์ต่างดาวอ่ะคือมันไม่ได้อยู่ดาวอื่นนะมันอยู่นอกระบบสุริยะเลย
อย่าเรียกเขาว่ามันให้เกียรติด้วยท่านมนุษย์ต่างดาว
เขาไม่ได้อยู่ดาวดวงอื่นปะเขาอยู่นอกระบบสุริยะจักรวาลไปเลยปะเพราะว่าดาวดวงอื่นมันไม่มีสิ่งมีชีวิตนี่เขาอยู่นอกระบบไปเลยปะ
แต่ว่าเขาเอากล้องมา
มึงช่วยพูดอะไรให้ดูกูดูมีความรู้หน่อยได้ไหม
กูมีความรู้มากเลยนี่กูไม่ใช่ทำงานอยู่องค์กรนาซาจะบอกว่าอะไรรู้ปะมนุษย์ต่างดาวอ่ะคือโคตรเก่งเลยนะเว้ยมึงลองคิดดูนะมึงดูหนังเอเลี่ยนฮะยานอะที่อยู่ในนั้นนะมันคือของจริงนะเว้ยยานที่ทางการตุรกีเขาออกมา
เอเลี่ยนไหน
เขาขับได้ยังไงอะคือคนอะคนมนุษย์อะยังขับเครื่องบินอยู่เลยทุกคนแต่มนุษย์ต่างดาวคือมียานอวกาศแล้วอะพุ่งไปพุ่งมาแล้วหายได้อะ
ใช่เหรอ
ใช่ได้ดูของพิธีทองเจือเนาะแล้วก็ดูแบบข่าวของฝรั่งของอะไรเงี้ยบิวเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่เขาดูมนุษย์ต่างดาวนะของฝรั่งอะมันจะมีแบบ Facebook กลุ่มอะ
ชื่อกูว่า
กูเข้าไปหมดเลย เอเลี่ยนนะ บอกไม่ได้ในกลุ่มลับ
มึงเป็นใครวะ
คือเขาอะจะเป็นแบบเหมือนพื้นที่ที่รวมว่าใครเจออะไรที่ไหนบ้างเว้ยแล้วก็เอามาถ่ายแต่ว่าขอร้องเวลาใครเจออย่างนึงอย่าตัดต่อมัน
จริงเหรอมีคนตัดต่อ
มีคนตัดต่อด้วยแล้วก็มีคนแบบทำให้เชื่อจริงๆกับตัดต่อรู้ว่าไม่มีจริงก็คือมันจะเป็นรูปของคนอะที่เอาเนี่ย ที่ไปสำรวจดวงจันทร์แล้วไปปักธงฮะแล้วเสร็จปุ๊บก็มีตัว <laughs> เดี๋ยวขึ้นมาเหมือนเดอะฮักอะขึ้นมาจากรูอะกูก็รู้อยู่แล้วป่ะว่าไม่น่ามีจริงแล้วคนที่เอาไปปักอะก็วิ่งหนีบนรอบดวงจันทร์อะมันไม่มีอยู่จริงแต่เหมือนจริงมาก
กูว่าเขามีอารมณ์ขัน
คุณที่ท่องเจือพูดว่าอะไรปะเขาบอกว่าถ้าเราศึกษาดูดีๆซึ่งแจ้รู้สึกว่ามันเป็น
วันเนี้ย
แกบเชื่อมโยงกันได้ก็คือพระพุทธศาสนาแล้วก็ศาสนาทั้งหลายอ่ะมีจุดเชื่อมโยงกันอยู่เราต้องลองไปศึกษาเพราะว่า
แสดงเอาจริงนะโบรู้สึกว่าอะไรป่ะในอดีตอะหล่อหลอมให้มันมาเป็นปัจจุบันแสดงว่าเรื่องเล่าในอดีตมันต้องมีที่มาที่ไป
คุณคิดว่าพีระมิดอะมนุษย์เป็นคนสร้างหรือเปล่าบอกคิดว่ามนุษย์เป็นคนสร้างเหรอ ที่เขาสำรวจมา
อ๋อคิดว่าต้องมีคนมาบอกเทคโนโลยีในถ้ำมีนี่จารึกมนุษย์ต่างดาวไว้แต่สิ่งที่โบเชื่ออย่างหนึ่งคืออะไรป่ะมนุษย์ต่างดาวยังไงก็ต้องเป็นหน้าตาแบบที่ทุกคนวาดเพราะว่าถ้าไม่ใช่แบบนั้นอะไม่มีใครจินตนาการได้ว่ามนุษย์ต่างดาวหน้าตาเป็นยังไงเว้ยเพราะว่าเวลาเด็กอะ
มีวาด ว่า เขามาช่วย มึง
วาดรูปอะมันก็จะเป็นอย่างนั้นอะมันต้องมีเค้าโครงของความเป็นไอตัวนั้นอะเข้าใจใช่ป่ะอย่างไอจารึกในผนังถ้ำอะ
กูว่าเรื่องที่คุยยากที่สุดคือเรื่องอะไรปะเรื่องที่เราไม่มีความรู้เว้ย
ซึ่งสนุกที่สุดเลยรู้ป่ะ
กูก็ว่า
จินตนาการสำคัญกว่าความรู้อะเว้ย
กูก็พยายามจะแบบไม่ search Google นะเว้ยกูก็คิดว่าแบบพีระมิดแม่งสร้างได้ยังไงวะแล้วเห็นรูปข้างในอ่ะเขาวาดเป็นรูปแบบมนุษย์ต่างดาวเว้ย
ไม่กูเคยอันนี้กูเคยดูจริงมีมนุษย์ต่างดาวจริงมียานด้วย
มีจริง
ในถ้ำอ่ะ
ไม่มีมันมีเป็นพันๆปีแล้ว
ถ้ากูเชื่อว่ามีเพราะว่า
กูเชื่อว่าสมัยก่อนอะคนโบราณอะที่พันปีแล้วเขาอาจจะอยู่อาศัยกับมนุษย์ต่างดาวก็ได้เขาอาจจะทำสนธิสัญญากันแล้วก็แบบ
แล้วมนุษย์ต่างดาวก็ออกไปหาดาวอื่น
ช่วย หมายถึงว่าเขาอาจจะเป็นต้นกำเนิดของคนก็ได้แบบมนุษย์อะมาช่วยมนุษย์อะเข้าใจปะ
ไม่น่าใช่
เหมือนมา
อ๋อ
หยอดเอาเหมือนมาหยอดสิ่งมีชีวิตเอาไว้อะ
อ๋อสดัมกับอีฟอะนะที่มันเป็นเรื่องเล่าอะมาดามอะไรนะสดัมกับอีฟอะมนุษย์คนแรกของโลกอะ
ถ้าเราไม่รู้ว่ามึงบอกให้กู search สิ มนุษย์คู่แรกของโลก
อาดัมกับอีฟอะ
อาดัมและเอวา
เอ อแล้วอีฟมาจากไหนวะ
นั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลอะ
ไอ้เนี่ยแล้วมันนิวเทียเอ้ยนิวตัน กฎแรงดึงดูดของโลก
อ่ะเอาเรื่องจริงแล้วสิ่งมหัศจรรย์ของโลกหลายๆอย่างที่โบคิดว่ามนุษย์ไม่น่าทำได้คืออะไรบ้าง
แต่กำแพงเมืองจีนมนุษย์ยังสร้างเลยนะ
มันเป็นกำแพงเอาแบบ
อ๋อ
เวอร์เวอร์เว้ยโบว่าอะไรวะ
ก็น้องพีระมิดเนี่ยแหละอ่ะถ้าสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นพีระมิดที่แบบดูมีเขาเรียกว่า story ที่มันยาวนานมากๆอ่ะลองบอกสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่เก่าแก่ที่สุดดิ
เก่าแก่ที่สุดเหรอ
เออสโตนเฮนจ์ก็เหมือนกันสโตนเฮนจ์อะมนุษย์ยกได้ไง
มันคือพีระมิดจริงๆเว้ยพีระมิดแห่ง
สโตนเฮนจ์มาก่อนพีระมิดหรือเปล่าสโตนเฮนจ์อ่ะไปดูพศสโตนเฮนจ์ก่อนเพราะว่าสโตนเฮนจ์แค่เอาหินมาวางๆนี่
สิ่งมหัศจรรย์ของโลกมีมหาพีระมิดแห่งกีชาก็คืออยู่อียิปต์นะเนี่ยดูดิมันเป็นไปไม่ได้แล้วอยู่มาถึงทุกวันนี้
ไหนขอดูก่อนขอดูหน่อย
นี่เดี๋ยวก่อนเขาบอกว่ามีอายุราว 2,690 ปีก่อนคริสตกาลด้วย
ไม่นานนะ เอาคริสตกาลเหรอ
เขาบอกว่าเนี่ยดูดิดูแต่ก่อนเนี่ยดูภาพดิ
กูอยากรู้ว่าเขารู้ได้ไงว่ามันกี่ปีมาแล้ว
เขาเป็นนักโบราณวัตถุไงเขาก็ต้องสำรวจปะ
เขาใช้ยังไง
ว่ามีอายุ สมมติอิฐอันนี้มันถ้า1 ปีมันจะเป็นยังไง2 ปีมันจะเป็นยังไง มึงถามกูแบบไม่ถามใครวะ
ไม่กูถามมึงไม่เท่าไหร่มึงอยากกระตอบเลยแหละ
กูใช้ความน่าจะเป็นไง
เฮ้ยขอดูหน่อยดี
สวนลอยแห่งบาบิโลนแล้ว
รู้ป่ะว่านี้โบเคยเรียนหมดเลยอะตอนที่เรียนสถาปัตย์
เอาตรงๆป่ะบิวเชื่ออย่างหนึ่งว่าอะไรรู้ป่ะอะไรก็แล้วแต่ที่เขาสร้างขึ้นมาเช่นพญานาคเช่นเทพเจ้าเช่นอะไรเงี้ยถ้าไม่มีจริงอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงวะ
แต่จำไม่ได้เลย ถ้าคนไม่เคยเห็นเขาจะบรรยายรูปร่างได้ยังไง
บางคนเขาฝันด้วยนะ ว่าเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็สร้างขึ้นมาแจ้จะบอกเฉยๆสันนิษฐานของแจ้นะแจ้รู้สึกว่ามนุษย์ต่างดาวอ่ะแบบ
ขนาดไหน UFO เขาออกมาประกาศแล้วนี่ว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง
กูพูดแต่ต้นแล้วที่เขาขับยานกันมา2 คนอ่ะ
ไม่ที่เขาออกมาประกาศอะว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงอะ
ก็ใช่ไงที่เขาเป็นรูปออกมาไงอ่ะ
เออไม่องค์การนาซากูพูดผิด
ทางการตุรกี
องค์การนาซาไม่ใช่ไง
ก็เขาเจอที่ตุรกีไง
แล้วทำไมมาเจอที่นครสวรรค์ด้วยวะ
โบมนุษย์ต่างดาวเขาไม่ได้มีคู่เดียวปะ
เขาไม่ต้องมีพาสปอร์ตเข้าประเทศเราเข้าโลกเราเหรอวะ
ทางการตุรกี
ใช่หน้าเหมือนกันเป๊ะ
ยืนยันแล้วว่าภาพนี้คือเรื่องของเรื่องจริงแล้วดูดิใช่เป๊ะเลยอะ
ตัวใหญ่ตัวเล็กอะ
โบเอาตรงป่ะอันเนี้ยกล้องมูลค่าแบบ20-30 ล้านนะแล้วเห็นขนาดนั้นอะโบคิดดูว่าของจริงจะใหญ่ขนาดไหน
จริงเหรอ
จริง
แล้วอยู่บนไหนอะ
อยู่บนท้องฟ้าดิ
อยู่บนท้องฟ้าใหญ่ไกลขนาดไหนล่ะ
เฮ้ยทำไมยานเขาโคตรล้ำเลยวะยานเขาล้ำมากเลยคนลุก
แสดงว่าถ้าจะเดินทางจริงๆอะเราเดินทางด้วยแนวตรงไม่ได้เราต้องเลี่ยงพวกแรงโน้มถ่วงถ้าเราจะไปอยู่ในอากาศเราจะต้องเป็นหมุนหมุน
เออ
หมุนหมุนนะ
ไม่แล้วเขาไม่มีนี่ด้วยนะเขาแสดงว่าเขาหายใจในโลกมนุษย์ได้
มึงเอาจริงป่ะถ้าเขาดูอยู่เขาก็รู้สึกแล้วแหละว่าพวกมึงก็โง่จริงอะ
เอาเป็นว่าใคร
เหมือนเรามองมดอะเพราะว่าเราเหมือนมดเลย
เอาเป็นว่าอันนี้เราเป็นพื้นที่มาแชร์กันดีกว่าว่าใครมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวบ้างเอามาแชร์กันหรือเพจไหนกูจะได้ไปตามดูเผื่อจะได้มีความรู้เยอะขึ้นมั้ยแต่ได้เชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวเป็นผู้สร้างโลกนะพยายามที่จะแบบมาดู เรามาอะไรเราอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันไม่ใช่สร้างโลกในที่นี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าสร้าง building โลกอันนี้ขึ้นมานะเขาไม่ได้
มีโลกอยู่แล้วแต่แค่เอาสิ่งมีชีวิตเข้ามาอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยและอีกอย่าง
อ๋อ เอ้ยเราอาจจะเป็นตัวทดลองของมนุษย์ต่างดาวที่สร้างหน้าตาอย่างนี้ขึ้นมาก็ได้นะ
อาจจะเป็นลูกหลาน มีคนพูดมาว่าจริงๆแล้วอ่ะมนุษย์ต่างดาวอ่ะคือเราในโลกอนาคตที่กลับมาดูตัวเอง
ได้เหรอวะ
เพราะว่ามีคนเขาศึกษาเรื่องมิติทับซ้อนเว้ยมิติทับซ้อนอ่ะแบบสมมติว่าตอนนี้ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้มันอาจจะมีมิติซ้อนอีกมิติหนึ่งก็ได้
มีกูอีกคนนึงในโลกมนุษย์ต่างดาว
สมมตินะตอนเนี้ยทับซ้อนตอนเนี้ยอาจจะเป็นแบบช่วงสมัยโบราณอยู่ก็ได้ตอนเนี้ยเข้าใจความหมายปะหรือเป็นช่วงแบบอนาคตไปเลยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยกูก็ไม่รู้กูตั้งใจทำงานดีกว่าตอนเนี้ยเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องสัจธรรมของมนุษย์ กูว่ากูเนี่ยแหละตั้งใจทำงานเถอะ เดี๋ยวกูศึกษาไปปุ๊บเอ้ากู90แล้ว กูไม่ได้ทำอะไรเลย
มันบอกว่าอะไรวะไปตามล่ามนุษย์ต่างดาวกันแล้วบอกว่ากูขอใช้ชีวิตของกูได้ไหมคือถ้ามนุษย์ต่างดาวมีจริงอ่ะเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปเถอะ
เอ้ย เอ้าเขาช่วยเราเราต้องช่วยเขา
แสดงว่ามันมี
ใครรู้จักแอเรีย51บ้าง
เป็นกูอันนั้นเป็นความลับกูว่าอันนั้นมีการจับตัวมนุษย์ต่างดาวได้ด้วย
เผลอๆนั่นน่ะมนุษย์ต่างดาวคือเจ้าของฐานทัพเพราะมันเป็นแหล่งศึกษาไงเขามีของขายนะของที่ระลึกเสื้ออะไรอย่างเงี้ยของเอเลี่ยนอ่ะโอเคทุกคนเรื่องนี้ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้นอกจากมนุษย์ต่างดาวจะมาบอกเราเองเพราะฉะนั้นเขากำลังจะมาแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าทันชาตินี้ไหม
ก็เดี๋ยวชาติหน้ามึงเกิดเป็นอะไรมึงก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง
มึงก็เหมือนกันมึงว่าชาติหน้ามึงจะเกิดปะ
กูไม่อยากเกิดแล้วอะ
อุ้ย
อ้าวจริง เกิดแล้วมันก็วนอยู่อย่างเงี้ย
วุ่นวายมันวุ่นวาย
จริงนะเว้ย
จริง
ชีวิตมันต้องวนอยู่อย่างเงี้ย
แต่บางทีเทพเจ้าเขาอธิษฐานจิตเกิดมาเกิดเป็นมนุษย์เนาะ
แต่ถ้าเขาให้เกิดก็ต้องเกิด
มึงรู้ได้ยังไงมึงเคยเป็นเทพเจ้า
กูเคยอ่านโอเคทุกคนเรื่องทุกอย่างบนโลกใบนี้มันยังไม่มีใครรู้นอกจากความเชื่อมันคือความเชื่อแล้วกันเพราะฉะนั้นเราควรตั้งใจทำงานและ
ไปก่อนละค่ะวันนี้บ๊ายบาย
เรื่องนี้เอาไว้ให้เป็นงานอดิเรกของพวกเราเราไปก่อนแล้วค่ะทุกคน บาย
บายค่ะ